ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ในอาเซียนกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะ ก็คือ ดอกราชพฤกษ์นะคะเด็กๆ จะมีสีเหลืองนะคะ ดอกไม้ประเทศที่สองก็คือ ดอกไม้ประจำชาติลาว เราเรียกว่า ดอกจำปาลาวค่ะ ดอกไม้ประจำชาติที่3นะคะ ประจำชาติสิงคโปร์นะคะก็คือ ดอกกล้วยไม้แวนด้าค่ะ ดอกไม้ประจำชาติที่3นะคะ ประจำชาติสิงคโปร์นะคะก็คือ ดอกกล้วยไม้แวนด้าค่ะ ดอกไม้ประจำชาติที่4นะคะก็คือ ประจำชาติมาเลเซียนะคะเด็กๆ เราเรียกดอกนี้ว่าดอกชบาแดงค่ะ ดอกไม้ประเทศที่5นะคะ คือดอกไม้ประจำชาติเมียนมา เราเรียกว่า ดอกประดู่นั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติประเทศที่6นะคะ ก็คือประเทศบรูไน เราเรียกว่า ดอกสานชวาค่ะ ดอกไม้ประจำชาติที่7นะคะ ประจำชาติฟิลิปปินส์นะคะ เราเรียกว่า ดอกพุดแก้วนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติที่8นะคะ ก็คือประจำชาติเวียดนาม เราเรียกว่าดอกบัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติที่9นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชานะคะเด็กๆ เราเรียกว่าดอกลำดวนค่ะ ดอกไม้ประจำชาติที่10นะคะ ก็คือดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซียค่ะ เราเรียกดอกนั้นว่า ดอกกล้วยไม้ราตรีค่ะเด็กๆ
งานที่มอบหมายให้กับเด็กๆ คนเก่งของคุณครูนะคะ เตรียมหนังสือและเปิดแบบฝึกทักษะขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
สือขึ้นมาแล้วเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลากเส้นโยงภาพกับตัวเลขกันนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันค่ะ ลากเส้นโยงภาพกับตัวเลขให้สัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูนะคะว่าวันนี้จำนวนภาพมีเท่าไหร่ แล้วเราจะลากเส้นกันถูกหรือเปล่า เด็กๆมาดูรูปภาพนะคะ ภาพนี้คือภาพควายนะคะ ภาพควาย เรามานับควายกันนะคะ ว่าควายนั้นมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 ควายเป็นสัตว์ประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์นะคะเด็กๆมีควายทั้งหมด3ตัว แล้วเด็กๆจะรู้จักเลข3กันไหมเนี่ย รู้จักไหมคะเลข3อ่านตามคุณครูก่อน เลข2ไทย เลข2อาราบิก เลข3ไทย เลข3อาราบิก ควายมี3ตัว เราจะลากไปทางไหนนะ เด็กๆเจอไหม ถ้าเจอแล้วบอกคุณครูหน่อยได้ไหมคะ อ้าว ควายมี3ตัว เราก็จะลากเส้นลงมาหาเลข3แบบนี้ ทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ต่อไปมาดูสัตว์อีกหนึ่งชนิด เราเรียกว่าสิงโต สิงโตมีกี่ตัวเด็กๆลองนับสิลูก 1 2 สิงโตมี2ตัว สิงโตเป็นสัตว์ประจำชาติประเทศสิงคโปร์นะคะ เลข2อยู่ตรงนี้ เราก็ลากภาพสัตว์นะคะ ลากภาพสิงโตนะคะ ขึ้นไปหาเลข2แบบนี้เลย ทำได้ไหมลูก ทำได้นะคะ ถ้าทำได้เด็กเปิดไปอีกหนึ่งหน้าค่ะ เปิดกันมาเจอแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวหน้านี้นะคะ เขาให้เราทำอะไร เด็กๆมาอ่าน คำสั่งตามคุณครูนะคะ ระบายสีภาพ และเขียนตัวเลขตามรอยประ นะคะ เขาให้เรานะคะ ระบายสีภาพแล้วก็เขียนตัวเลขตามรอยประ แต่เราจะยังไม่ระบาย เราจะมาดูกันก่อนนะคะว่ามีดอกไม้นะคะ ประจำชาติต่างๆอะไรบ้าง เด็กๆมาดูดอกที่1นะคะ ดอกที่1คือดอกไม้ เราเรียกดอกนี้ว่าดอกราชพฤกษ์ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยนั่นเอง มีกี่ดอกคะเด็กๆมี1ดอก นะคะ ต่อไปดอกที่2เราเรียกว่าดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ ดอกกล้วยไม้ราตรีเป็นดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซีย มีกี่ดอกคะ 1 2 มี2ดอกนั่นเองนะคะ เด็กๆ และดอกไม้นะคะ ประจำชาติต่อไปนะคะ เราเรียกว่าดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้นะคะ เป็นประจำชาติ เป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 1 2 3 ก็คือเลข3อันนี้ นะคะ และดอกไม้ดอกต่อไปนะคะ ก็คือดอกชบาแดง ดอกชบาแดงนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติมาเลเซียนะคะ มีทั้งหมดกี่ดอกคะ 1 2 3 4 มีทั้งหมดอยู่ 4 ดอกนะคะ และดอกไม้นะคะ ดอกไม้ประจำชาติประเทศสุดท้ายเราเรียกว่าดอกซานชวา ดอกซานชวานะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติบรูไน มีทั้งหมดกี่ดอกมานับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ดอกนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเขียนตามรอยเส้นปะกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไประบายสีค่ะ เมื่อเราเขียนตัวเลขกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงามได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ ของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ